สลิ่มเนี่ย ภูมิใจจัง กับคำว่าเอกราช กับคำว่าไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใคร ทั้งๆที่ทุกวันเนี้ย แหงนหน้าไปมองสิ ประเทศโดนปกครองโดยประเทศไหน โดยคนชาติใด ตอนเนี้ย เจ้าสัว ยึดทุกพื้นที่ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วกดขี่คนไทยเรานี่แหละ ให้เป็นทาสแรงงานรับใช้ ทำไมทุกวันนี้นโยบายออกมาทุกอย่าง กดราคาพืชผลทางการเกษตรทั้งนั้น เพื่อที่ให้คนไทยมันลืมตาอ้าปากไม่ได้ พ่อแม่ไม่มีเงินส่งลูกเรียน เด็ก ก็จะด้อยโอกาสทางการศึกษา หลังจากนั้นก็กลายไปเป็นทาสแรงงานราคาถูก ให้กับไอ้พวกเจ้าสัวพวกนี้แหละ ข้าว ราคาตันละเท่าไหร่ตอนเนี้ย เหลือแค่กิโลละห้าบาท ถูกกว่ามาม่าซองหนึ่งของไอ้เจ้าสัวสหพัฒน์ด้วยซ้ำ แล้วพอข้าวไปแปรรูปมาเป็นข้าวสาร ของที่ไอ้เจ้าสัวซีพีมันขาย มันกลับมาขายให้ประชาชนกินในราคากี่บาท กระทรวงการเกษตรและสหกรณ์ ตอนนี้ใครไปนั่งอยู่ ถ้าไม่ใช่ลูกของไอ้เจ้าสัวซีพีไปนั่งคุมนโยบายอยู่ แม้กระทั่งเมล็ดพันธุ์พืช เมล็ดข้าวโพด ทุกอย่างที่มันทำออกมาขาย มันทำออกมาเป็นหมันทั้งนั้น ปลูกได้แค่รอบเดียว แล้วจะเก็บเมล็ดพันธุ์ไปไปขยายพันธุ์ต่อไม่ได้ละ ต้องไปซื้อพันธุ์จากมันมาใหม่ ปุ๋ย ยากำจัดศัตรูพืชของมันทั้งนั้น แล้วบริษัทที่รับซื้อพืชผลการเกษตรของประชาชนคืออะไร คือเจียไต เจียไตเป็นบริษัทลูกของใคร ซีพี คิดหน่อยสลิม